สวัสดีครับผมคือนาย FC Gamer นี่คือเกม Far Cry 3 part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ขอโทษที่ไม่ได้ cast ตอนที่ ไปหาไอ้บักกับดรวิลลิส ข้อหาไฟล์เสีย เสียจริงๆอันนี้ไม่ได้ตอแหลนะ แล้วก็ ขอโทษจริงๆนะเนี่ยโอ้ มันแก้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ปรับเป็น speed คลิปอย่างเร่งด่วน ก็ไม่จะแก้ไงเนาะเนี่ย โอเค ไปทำภารกิจของพี่บักแล้วกัน ถ้าใครอยากดูแบบเต็ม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 อิ่มก็ดูของ Mr. Hard Rocker ก็ได้นะครับ ก็โอ้โห เราก็ได้ปืนใหม่มาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ M14 ลายไม้นะ คงไม่เห็นหรอก โอเค โอ้ สุดยอด ปาด เกณฑ์แล้ว โอเค หมดพอดี ผลิต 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 โอเค ปะ skill มีอะไร up เอ่ย skill สำหรับอันนี้ก็ up นี้ดีกว่า ใช้มือ up อ๋อ up ต้องรีบ up ไปครบนั้น โอ้โห ใจเย็นนะ โอ้โห sniper ดิชัดๆ fuck ตูม จบไหมครับ เจ้าไหม โอเคปะ หมดปัญหาสังคมกันสักที ด้านสไนก็เก่งบ้างไม่เก่งบ้างก็ไม่รู้สินะ กากอะ <laughs> พอได้คำเดียวผมกากนะครับ ไปเถอะ โอเค เอ้า ใครมา ใครเมน ใครเมนมาตรงแถวนี้วะ โอ้ เป็นคาบเลย โอ้โห ดงทรัพยากร แวะมาก็คุ้มนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด ไม่เคยมาบ้านหลังนี้มาก่อน ถึงจะเคยเล่นจบก็ไม่เคยมา สิ่งที่ต้องการอยู่เนี่ย อู้ 2นัดไป โอเค โอเค double ทวีคูณเลยนะครับ Crafting อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ wallet โอ้โห shark skin 2อัน ผมมาเป็น skill ที่ว่าได้หนังสัตว์อันเดียวทวีคูณเป็น2หมาก็เห่า หมาอยู่แถวไหน ไหนหมา ไหนเนาะหมากำลังอยากได้ ไหนวะ เสียงคำควรอยู่แถวไหนวะเนี่ย ก็อยากรู้นะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อู้ ทางออกมันก็มีจะทำเป็นรูเพื่อเขาสินะว่าเราโง่คงหาที่ไปไม่ได้ ปะ โอเค ถึง หืม เป็นอะไรเล่า เก
You fucker. You took your time to get here, didn't you? Personally, I'm worried that you're
Personally
Chase, don't worry. We'll be keep.
โอ้ คิส คิส คิส
No. We've got a little history lesson.
หุบปากอะ
Remember Zheng He with his treasure ship?
Remember Sheng Remember Sheng
For the Mings. Remember him? Yes, Mr. Buck, sir, of course I remember. Answer that.
ใช่ Mr. Buck
When I ask you a question, answer it back, all right? Zheng He captain called Lin Kong. Lin
ลิงคอง
Fucking
ลิงคอน
with his ship's hull.
ลิงคองหรือลิง ลิง ลิง ลิงคอง
Right here.
โอ้โห
Tell the locals that Zheng He
ไม่น่ารักเอาเลยอ่ะ เชง
well, in just a few years. To the treasure. Very good question, young Jay. Very astute. And the treasure.
โอเค
A lot of
ลิงคองกระรังกองกระรังกอง
Before, but nobody knows where it is.
นะคะ โอ้รอรอ
Best not tall, Chase. Chin up.
เนี่ยหายตัวไวอะไรไวขนาดนั้นเลย มีไฟฉายด้วยเหรอ ชิปต้องกดแรงๆนะ ชิปต้องกดแรงๆนะเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนปุ่ม เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็ โอเค ลองใหม่ๆด้วยนะ Scenic MSM 010 ที่พี่คนกาย Channel แนะนำ เฉาะ โอเค เก็บของเรียบร้อย มี skill ใหม่ เยอะแยะเลย โอเค ท่านพ่อเสด็จออกไปเอาของ Triple kill ไม่เอา หนูรักกระบอกนี้ เก็บของไม่ได้อะ ไม่เก็บก็ได้ ไม่ง้อเว้ย โอเค ดัน โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เอาเร็ว ไปเร็ว ไม่เกี่ยวเร็ว
Sniper's gonna take this slow.
โด โอ้ใจเย็น ใจเย็น เฟอร์ซี่
Sniper's gonna take this slow.
ใจเย็นครับ โอ้โห จะเห็นอะไรไว้ขนาดนั้นวะ ให้กูได้ยิงหน่อยเถอะ ลอยตูดครับ โอ้ ใจเย็นดิ ให้กูได้ยิงมา โอ้ มันสอยเอาสอยเอาเลยนะ โอ้ โอเคสอยอย่างนี้เลย โรคจิตเว้ย หนักกว่าแลมโบ้อีก โอ้กว่าจะตาย โอ้โหเอาดิเอาเปล่า ปืนแรกปืนว่างานนี้โอ้โห โอ้โห เจอพี่ปุ๊ตัวจริงเว้ยปุ๊ขวดระเบิด เอาไปเอาหนึ่งนัดไม่โดนอีก โอ้โห นี่ โอ้โหไม่สะเทือน มาดิมาดิสอยเอ้าไม่โดนอีก โอ้โห เสียวเสียวเสียว เสียวเสียวจนจูหดนะ โอเคปะหมดปัญหา โอ้ จึ๊บตีนไปกินอะฝัดโลดา โอ้โห ฉีดยา ไปไปไปอู้ โอ้โหเกือบไปแล้ว ยัดก่อน ช่วยดึบช่วยดึบ โอ้โห โอ้ M17 เอ้ย M14 ดิ โอ้โหเอาให้หลับครับ โอ้โห อย่ามาใกล้เขาสิ โอ้ โอ้โห มันเผาทั้งเป็นเลยอะ ยังมีชีวิตอยู่มันก็ยังจะเผาเนาะ ทำอะไรไม่ทำมันจะเผาคนจริงๆเลยว่ะ ชึบชึบอ้อ โอ้ยเหรอ โอ้ฮ่าฮ่าใช่ แต่ก็ยังไม่ใช่ที่ที่เราต้องการนะครับ ชึบ ชึบปะ
Yeah, this is dead end.
Dead end
Gotta be somewhere after there.
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ฉากคล้ายๆ Predator เนี่ย Alien vs Predator Checkpoint Reset ยังไงก็คงยังไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม เฮีย ลงยังรอ นึกว่าไอรอนแมนมาเยือน โอเค เอา อีห่า โอ้โหลืมไปแถวนี้มีงู ปะเราลงลิฟต์กัน
Why do I get a bad feeling about this?
ไม่เลวนะครับ มีลิฟต์อย่างนี้ใช้ ไม่ลำบากแน่นอนนะ ขอให้โรงเรียนมีอย่างนี้บ้างก็ดี ศาลเจ้าจีน ว้าว สุดยอดเลยนะครับ <laughs> ไม้ผุก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้เซ็ง โอเค ลงมาอย่าง
Well,
โอ้
that one.
อะไรเนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ไม่แคร์แล้วกูไปละ โอ้โห ว้าว เอ้า ยังไม่ตาย เฮีย เพราะมันคือตัว ดึง เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไม่รู้จัก
Another piece of the compass.
โอ้โห เก็บของ เก็บของไว้ก่อนเป็นยอดดี ไป อยู่ทำไมลูก ไป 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 โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เอ่ย อ๋อ โอ้โห ปลาหลักคิก โอ้โห อ๋อ มีโหลดชาร์จอะ โอ้โห ไป สปีดรีดนมวัวเลยไป โอ้โห คงไม่มีใครยืนอยู่ให้โง่หรอกครับ ไป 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 โอ้โห โอ้ เยี่ยม แสงสว่าง แล้วก็โหลด <laughs> ใช้ C4 ของเรา Sheet Ambrose Brush
You put a tracker on me.
Input the tracker
Favor if you do. Stay away from me. You call the shots now? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything.
ทุกอย่าง คิด หยุดก่อน ฮัลโหล
So, mate.
You're calling shot เฮกเตอร์
Good news.
ข่าวดี
Apparently I'm back in charge.
I don't kiss
Any closer finding me now?
ใช่ Any closer almost there อ้าว
What are you serious?
ซีเรียส
There, sir.
อ๋อ โทรศัพท์ เจสันใช้รุ่นดีกว่า <coughs> โหยแน่นอน What the
I'll sod off then, shall I? Keep safe.
โอเค เอ้า หายตัวไวไปไหนมาไวนะเนี่ย อีห่านี่ แล้วตบหรอก อีห่า ให้กูหาโน่นหานี่ให้แล้วก็ยังจะนู่นนี่นั่นอีก แม่เรื่องมากจริงนะเนี่ย ผมเอาปืนจ่อกระบาลลั่นนะ เกลเลฟ โอเค สกิล อะไรต่อดีเนาะ ป้องกันอะไรดีอะ สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือไหนน้อง ป้องกันนี้แล้วกัน โอเค ในวัดดาวละมึงทีนี้ โอเคครับ งั้นก็ขอจบพาร์ทนี้เพียงเท่านี้กันนะครับ เอ้า เต็ม โอเค กู๊ดบายครับ